สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นผู้เลี้ยงดูของเรานะคะ ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับผู้ปกครองนะคะ หรืออยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเดี่ยวนะคะ คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อแม่และลูกนะคะ พ่อกับแม่อยู่รวมกัน สามีภรรยานะคะ ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะคะ คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อหรือแม่เพียงคนเดียวอยู่กับลูกนะคะ หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็กนะคะ ครอบครัวขยายนะคะ คือครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ ลูกและญาติ เช่น ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หลานอยู่ร่วมกันนะคะ ครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายนะคะ เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกให้ไปช่วยเลี้ยงดูนะคะ พ่อแม่อาจจะไปทำงานนะคะ ให้เรียนดูที่ใบงานนะคะ ใบงานเรื่องลักษณะของครอบครัวนะคะ ให้เรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับลักษณะครอบครัวนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ครอบครัวเดี่ยวนะคะ ให้เรียนนำความหมายที่ครูสอนไปลงมาเติมที่ช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปที่สอง ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะคะ เรียนเติมความหมายนะคะ ต่อไปที่สามนะคะ ครอบครัวขยายนะคะ เรียนเติมลงไปนะคะ ต่อไปที่สี่ ครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ ให้เรียนนำความหมายลงมาเติมให้เรียบร้อย และให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็สอนเรื่อง ลักษณะของครอบครัวและอธิบายใบงานเรื่อง ลักษณะของครอบครัวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ เจอกันใหม่ที่หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ